สวัสดีงามๆเว้าเว้าเว้าให้มันถองสบายดีพี่น้อง
สวัสดี สวัสดีพนาง
เว้าให้มันถองดู สบายดีป้าลุง
สวัสดีว่าวงอ่ะ
ลุงบ่แม่นวุ้งลูกลุง ป้าลุง
ป้าวงอ่ะ
<laughs> ป้าวง สวัสดีพี่น้องสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ย
ป้าวง
เออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซ่องหยังซ่องไผ่ หึ
อืม
เข้าหัวหยกหยอกอีกพี่น้องเอ้ยมาเดียวเป็นคนหูเลยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีแล้ว
ข้าวก็ได้ฮะ
มันเดียวได้กินนมวังหาโลด
อืม
กุจักอันนี้คือคอกงัวพี่น้องเอ้ยสิเอางัวอันเขามานี่บัดยามผล
ทำยังไงเด้
สวัสดีบัจจุกุทุกคนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับพ่อเสียงเก่าเสียงเคยพี่น้อง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยอีแล้วก็ให้นบมือสบายดีเลย พี่น้องตาจอยเอาข้าวปลูกลงเตรียมหวานก้าพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้อง
เขารีบได้นี่น่ะนะ
อย่าพาว พ่อเสือข้าวปลูกพี่น้องเอ้ย เตรียมเลยพี่น้องเอ้ยหอดฤดูกาลหมูเอาแซวแซวเลย ผลสิมาตกอยู่หน้าคุโน่พี่น้องเอ้ยจักหน่อย มืออื่นมือฮือ
เอาแล้ว
ผลสิตกมันเป็นยังเฮ้ยอูนี่
เดี๋ยวเอาไปจานก่อน
มันเป็นยังอูนี่นะ ห้ามบ่
อืม
ห้ามบ่
อืม ใส่เลยบ่
อ้าว
แม่อันแม่ แม่
อืม
แม่ไปใช่ปะใส่เลือดก็ได้ที่เฮ้ย
บ่ต้องเอาก่อน
พี่น้อง อุ้มไม่ไหวแล้วนะคะ ดูนางก่อนค่ะ ดูนางดูนางอ่ะสบายดีไหมลูก
ข้าวบ่เพียงแล้วบ่แล้วนี่
สบายดีป้าลุงอีกแล้วก็สบายดีไหมหนาคุณโนยังไม่ได้แต่งพี่น้องเอ้ยหนาสดเออเด้สบายดีสบายดีลูกสบายดี สบายดีป้าลุงเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมทิตาเด้ออ่ะจุ๊บจุ๊บลูกจุ๊บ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 หุ่นหุ่นหุ่นจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บอุ้มมาไว้เลยพี่น้องเอ้ย อุ้มเสียได้สำนึงกับ อืม บายบายจุ๊บจุ๊บบายบายจุ๊บจุ๊บบายบายดูลูกบาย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 ได้บายบาย
เอาลงมาใส่ดู
บาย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 ดูลูกบายบายดู บายบาย บายบายอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะทูทูทูอ่ะลายลายลายดูลายดู ลายลายไอ้พาน้องลายดูไอ้ พาน้องลายดู
ลาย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 
อ่ะลายลาย อ่ะลายลายลายก็ลายไป
ลายลาย
ลาย ลายไปลูกลาย ลายไปลอยก็ลายไปแขวออกเลยได้ทางเทิง
จับเดียวจับดิ
ยาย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 อะไรก็ลูกไล่ก่อนไล่ก่อน
ฮะ
ไล่ก่อนอย่าบืนลงไล่ก่อน
ฮะ
โอ้ยเฮ้ยบไหวได้เฮ้ย
ร้อย
ดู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 แข่งดูขาดูแข่งดูขาพี่น้องเอ้ย
อย่าต้องมันเดียวเอาลงกันละ
น้อง
เก็บลงฮะ
เป็นตาสั่งบ่พี่น้องมันเป็นอะไร เดี๋ยวยึกแกมันให้ หุ่นเด้หุ่นเด้
หัวเขารีบเหมือนอย่างนี้นะ
จากแล้วโอ้ยบ่เบิ่งดูอยากบือลงเบิ่งดู
ลอย
บัด
บ่ลงลูกบ่ลงบ่ลง
มันจะไปตรงนี้
เออไปละ
อะไรก่อนไล่ก่อนเบิ่งเบิ่งใหม่ปัดเปลี่ยนกล้องนี่เบิ่งเบิ่งใหม่เปลี่ยนกล้องนี่ โอ้ย กูมันบ่แพ้เลย อู้
ไว้ให้ใกล้มือแรง
พาวเจ้าก็เอาอันน้ำสีก้อนเฮ้ย อันน้ำสีก้อน
นำเลยนะมีนำหลายๆนั่นแหละ
มันคือรีบบ่แท้อันนี้ป๊อ มันบ่เป็นทบเครื่องสิบ่ ป๊อ พี่น้องเอ้ย ยกเอาจับยกขึ้นด้วย สวดขึ้นมาดูค่ะ ป๊อ
มันเต็มให้อย่างนี้
เฮ้ยเออ เฮ้ยลูกบื้นลงนี่นะเห็นอะไรเดี๋ยวนี้
ไม่จับบ่ได้ได้เข้า
ลอย มันบื้นลงเห็นยังหึมันบื้นลงเห็นยังบีบมันขี้แตกเบิ้งหาเนี่ยมาเจอใส่
คุณ คุณเก่งชิดินนะ
เข่ายังนี่เฮ้ยเข่าเศรษฐีบ่
อืมครับถูก
เข่าสูงพี่น้องเข่าเศรษฐี
ครับสูง
กับเข่ายังเข่าอีเตี้ยบ่ ฮะ
สายสอบได้ไม่ได้ครับไปแล้ว เอาเตี้ย
สอบได้แม่บอกแล้ว
นั่นแหละจะลองกัน
แม่ แม่ มาบอกพออีร้อยได้แม่เขาปลูกนะสอบได้ พอมูทิต้านะแม่ ขึ้นได้พี่น้องเอ้ย อดใจบ่ได้สิแซ่สิหายแซ่สิทางนี้
ได้บ่
ยังบ่ฮู้เหรอเนาะ
ได้บ่สมตาบ่ดูเขาอันนี้นี่แม่
เขารีบได้หลายแม่อันนี้บอนไว้เขาพี่น้องเอ้ยบ่มีเหล้า
มันรีบมันอ่ะมันรีบกันแหละเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหยิกหยิกลงจังหน่อยเท่ากันยังเถอะเออให้มันอันนั้น
มันก็พอได้จมเนาะแม่
เออ เอากระสอบมาห้องให้เธอกระสอบไปเอานั่นให้ใกล้
ไปบอก
เดี๋ยวมา
หอยลอย
กระสอบ
เอาสอบได้เขาเตี้ยปะนี่ แม่อุ้มซอยเด้อแม่เด้อ คืออีกบ่ได้หอมจุดๆบ่ได้หอมจุดๆบ่ได้อย่ามาหอมเด้อ
โอ้หัว
น่อร้อยบ่ได้อย่ามาหอมเท่าใดน่อร้อยเนาะ
นั่นจะเปลี่ยน
น่ะภาษาเรียนน่ะ
อันนี้คือบอนไหว้เขาพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเรื่องในมือมันก็มันคนก็
ตะเคียวไปใส่แล้ววะ จักสอบแม่แซ่สองสอบบ่
ต้องสอบเท่านั้นได้กับปลูกมาเท่านั้นได้นี่
เขาปลูกเบิดบ่นี่นะ
อืม สอบหนึ่งก็เปลี่ยนให้แล้วดองให้เด้สอบหนึ่งเขาเนี่ยเลย
เบิ่งคักแน่ได้ไปเอาเขาบ่มันกระปลูกลงสิตายแหละ
ตัวนี้ก็แม่น
มึงลูกมึง ลอยเอ้ย สมาเป็นอันนี้บ่ เจ้ากดเลยบ่เฮ้ย
เนาะ โซ่มันขาดเลย เอาย้ำออกค่ายนะ
อืมคายคาย อ่ะเอาลงนะแม่น้ำนะเอาลงให้ลุงนะแม่น้ำนะ
ขาโลดน้ำนะ
บ่ได้ให้จับนะลูกน้ำนะ
ออกมันค่าย
ออกอ้ายออกวันนี้มันคายนะออก
น้ำบ่ถึงมันเนาะ
อืม กู พักก็เด้อเพียงเด้อ ตอนนี้นะปวดแขนมากๆเลย
เบิ่งพี่น้อง
พี่น้อง
ขี้หัวข้อเลย
มันอุ้มบ่ไหวเลยมันขี้บา ขี่บาอีพอนี่แหละออกหน้าตะกี้นะอีพอแบกแบกไพ่แม่ แบกห้าวบ่แม่หรือแบกอีหละ ห้าวก็จื้อได้ว่าห้าวก็แบก
ฮะ
เออจะย่องหัวแม่ติแหละ ย่างบอกไกลๆหนึ่งอีพอแบกออกหน้า แล้วก็มาแบกลูกต่อพี่น้องเอ้ยดึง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 อะไรละละละไป
อืม ลาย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 
ได้ไหมอู้ หัวข่อยเฮ้ย
ลาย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 
โอ้เจ็บ ลูกนอนแต่งหน้ามาแล้วพี่น้อง แต่งหน้าบ้านๆพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละเอาเนาะ แผ่แผ่สบู่ สบู่ล้างหน้าเบิดบริใส่สองสามมือไปซื้อมาเจอของปลอม แบนเน็ตของปลอมแบนเน็ตสีส้ม เจอของปลอมใส่สองครั้ง รูปเบิ่งนี่ซ่าขบควบพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแหละบ่ใส่ดีกว่าไปซื้อของแท้มา เคย มีของปลอม ซื้อมากก็ถือเทื่อหนึ่งแหละลืมมันถือโดนโพดเลยจื้อบ่ได้ว่า ตัวใดของแท้ของปลอม อันก็กับมันเป็นกับของเบนเน็ตพี่น้อง แต่สบู่ก่อนของมันน่ะออกมามันสิบ่เป็นกลิ่นเบนเน็ต มันสิเป็นกลิ่นของสบู่อันอื่น ผัด อันนี้ผัด ลืมกลิ่นของมันนะ ก็เลยว่ากลิ่นคือบ่แม่นว่าว่ะ ลองลองเบิ่งก่อนว่ะ อะไรผัดบ่แม่นอีหลี กลิ่นสีคิ้วๆว่ะ เจอของปลอมเข้าไป กำลังเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยลุงแฮนมาเสิร์ฟซอย ลอยแคนอุ้มอีลอย
ซื้อพอดี
ตามน้ำไป
พอแล้วเนาะสั่น
อืมบ้าไปอาบน้ำให้ลุงแฮนมาเสิร์ฟให้ลุงแฮนเสิร์ฟ
ซื้อยังแล้วล่ะ
พอละ
คุยพอก็คุยละ
อาบน้ำไป ใช่ใช่ฉันจะซื้อออกนะนายใช่เฮ้ย
เนี่ยหาชอบนะ
เขานี่
เครื่องสอบพู โคตรโพพี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยเอามาให้หมูเอามาให้งูมา โอ้นายหนาเจอของปลอมอยู่เด้ หมุนไปเลย กับขาดบริใส่ครีมเป็นถิดเลยพี่น้อง ขาดบริใส่ครีมเป็นถิดบ่แม่นบ่แม่นว่าแพ้เด้ออันนี้
รอดเข้ารอดคือกันนะกะ
ขาดบริใส่
รอดบ่
รอดบ่ลุงแฮนนี่เด้ บ่นอนของลุงแฮนแล้วย้ายไปนอนอยู่ตูบคอกหมูพี่น้องเอ้ย
มันเหลือแต่ของเราบ่โอ้ย
อืมไกลบ่นอนตะกี้เป็นเหล้า ลูกชายเพิ่นก็บ่มาหาเลยน้องลูกชายก็คักคักพี่น้องเอ้ย คนบ่มีญาติ มีแต่ลูกลูกก็อยู่ตามภาษาลูกบ่มาใกล้พ่อเลย พ่อก็อาศัยอยู่แบบนี้แหละ มีกินกินไป บ่มีกินก็หิวคือกัน ซอยได้แต่ที่นอนกับกินพี่น้องเอ้ยอย่างอื่นซอยบ่ได้ เงินซื้อเหล้าแหละ เรากินเหล้าพี่น้อง ลุงเห็นเรากินเหล้า น้ำเพิงปลาปลาเพิงน้ำเนาะเพียงเนาะ เราก็เฮ็ดเวียกซอยเฮาก็ให้ที่อยู่กับอันอาหารการกินเราเท่านั้นแหละ
ง่วงๆไป
เออเออเออ เฮาซอยได้แต่ให้ที่อยู่กับ กินข้าวนำ พี่น้องการอาหารเฮาก็ซอยไม่ได้หรอก เนาะลุงแฮน มีญาติก็ญาติห่างๆพี่น้องเอ้ย ห่างอีหลี ห่างจนบ่แม่นญาติว่าบ่แม่นญาติพวกแหละ เราก็ พอได้ใส่เรา เฮ็ดเวียกหันนี้เราก็อาศัยเฮ็ดเวียกแลกกินยกแลกอยู่พี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆกันเนาะอืม พอๆกันคลิปหน้าได้เบิ่งเด้อฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ว่าพื้นลุงแฮนหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่ให้ฟังให้ เอฟ ซี เข้าใจเด้อพี่น้อง เมียละปะกันกับเมียเราได้ลูกสองคนบ่ลุงแฮน ลูกเราก็เป็นบ่าวแล้วผู้หนึ่งก็เอาเมียแล้ว เขาก็อยู่ตามภาษาเขา เมื่อกับบ่มีหยังเราก็บ่เมื่อ ลูกก็ทำงานกินไปวันๆเราก็ทำงานกินวันๆคือกัน ตัวไฟตัวมันพี่น้องเอ้ย อำลาอีหลีพี่น้องเอ้ยบัดนี้พบกันคลิปหน้าเด้อเพียงเด้อ